กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
หากบ่มีอ้าย คือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิต ขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ หากอ้ายเพียงนี้ ยังทิ้งลง น้องคงฮักใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อ้ายนั้น
ตรงนี้ใครจะได้ไปต่อนะครับ A หรือ B ครับ A หรือ B อ่ะพร้อมพร้อมครับพร้อม ยกครับ โอ้เอนะ ได้ยังได้อยู่นะฮะ
ดูเขาดีใจ
เต้าบอกเบสิก
ดีใจตัวสั่นเลย
นี่ค่ะไม่กี่อาชีพก็ได้
หัวเราะตัวโยนเลยนะหัวเราะตัวโยนเลยนะเต้า แหม
พี่ต่ายคะ
จ้า
ฟังคุณต่ายก่อน
เสมออีกแล้วพี่ต่ายอะ
อืม
เหตุผล
อันนี้ยังไง
คือจริงๆแต้วนี่ยังคงเสียงหนาเหมือนเดิมเสียงสว่างเสียงชัดเสียงชัดกว่า
พลังเสียงเขาอะนะ
คือแตงโมจะมีน้ำหนักเสียงที่หนากว่ากวางขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังมีความใส
ขึ้นมาหน่อย
ก็มองว่ามีเสน่ห์ทั้งคู่แต่แค่แตกต่างกัน
นะถ้าเป็นพยาบาลเนี่ยร้องได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะ ร้องเก่งร้องเพราะ
อืม
พี่ก็ชอบแหละถึงให้เสมอไปแต่พี่ๆกรรมการให้5 เสียงเช่นเดียวกันใช่ไหม
ก็ไม่ได้อยากจะยกให้เลย ไม่ได้อยากจะยกให้เลย
ทำไม
ไม่ได้เกี่ยวกับเสียงแต่ไม่ชอบส่วนตัว
เธอนี่จริงๆเลย
ก็ยังไม่เหมือนพี่ต่าย
จ้ะ
ก็เลยเอาเป็นว่าฟังแล้วชอบใคร แตงโมพลังเงี้ยมันออกแหลมไปหน่อยอะออกแหลมชัดไปนิดนึงหอมชอบหนักเบาของแต้ว ก็เลยเลือกแต้วมากกว่า
ด้วยอาชีพอะนะด้วยอาชีพอะนะ
ด้วยอาชีพมันเจนอะเด็กมันเจนอะป๋า
ด้วยอาชีพ เด็กมันเจน
อาศัยลูกเก๋า
เหมือนเราอะสิเด็กมันเจน
ไม่ต้องเจอหนูไอ้ตัวนี้ต้องเจอหนู แต่ว่าแตงโมเสียงเพราะนะคะเป็นพยาบาลที่เสียงเพราะเลยอะค่ะ
คุณแต้วจริงๆก็ไม่ได้เหมือนมาก
ครับ
แต่เพลงนี้อาจจะคุ้นหูมากขึ้นนะครับแต่ว่าของน้องแตงโมเหมือนนักร้องที่ ร้องแบบตรงเลยอ่ะมันไม่มี
ออกแนวสมัครเล่นไหมพี่
อันนั่นเลยครับแอบแบบสมัครเล่นซึ่งจริงๆคุณแต้วก็อย่างที่บอกว่ามีต้นทุนเป็นนักร้องอยู่แล้วก็สามารถจะพลิกแพลงได้อะไรได้เอาตัวรอดได้ ก็กลายเป็นว่าคุณแต้วไม่ค่อยเหมือนแต่ว่าคุณแตงโมไม่ค่อยเหมือนกว่าสู้ความแพรวๆสู้ความประสบการณ์
แต่ถือว่าเป็นพยาบาลที่สวยนะพี่นะ เนี่ยพี่แอนเขาบอกเลยเนี่ยเห็นหนูนี่นะเป็นพยาบาลอย่างเงี้ยอยากให้รถชนออกไปข้างหน้าแล้วรถชนเลย
ไม่เอาดีกว่ามั้งไม่เอา
ขนาดนั้นเลย
ไม่อยากเลย
มันจะได้เข้าไปเจอเขา
อันนี้เขาอยากหรือเราแช่ง
ก็เปลี่ยนเป็นจักรยานก็ได้เบาหน่อย
ไม่งั้นมันไม่ได้เจอเราไม่ได้ลืมตาแล้วสิครับไม่ได้หายใจแล้ว
ไม่ใช่ให้ชนเบาๆสิเราเตรียม ไว้เฮ้ยเดี๋ยวชนพี่หน่อยชนเบาๆนะ
เตรียมแล้วออกไปผิดคันเจอผิดคัน นึกว่าคันที่เตรียม
คู่นี้เนี่ยหักปากกาเซียนกันนะ
ทำไม
พี่ว่าแตงโมน่าจะแบบน่าจะคือเสียงคล้ายต่ายนะ
เสียงพูดคล้ายแต่พอร้องไม่เหมือนเหรอ
จะแบบว่าหูเพลงแต่ละเพลงต่ายเขาจะในน้ำเสียงในเนื้อเสียงเขาเนี่ยมันสื่อโคตรสื่ออารมณ์ได้ดีมากๆเลยถ้าเกิดยิ่งเป็นเพลงเศร้าๆนะต่ายนี่คือตีโจทย์แตกเลยทีนี้พอแตงโมร้องมาเลยเนี่ยหนูไม่รู้สึกถึงความเศร้าไม่รู้สึกเลยเพราะอะไรรู้เปล่าลูกโมจะแบบใส่อัดอัดอัดมันแรงหมดเลยอ่ะมันแรงหมดเลยมันไม่มีหนักเบาเลยมันก็เลยไม่พาพี่คอยไปเลยแต่เนี้ยแตงโมต้องไปศึกษาเลยนะลูกนะเพราะเสียงลูกดีอยู่แล้วในขณะที่อีกคนหนึ่งมันแพลวๆไงลูกแม่บอกแล้วไงโธ่ กระดูกมันคนละเบอร์ โอ้ยอันนู้นผ่านศึกสงครามมาเยอะ
คุยก็พูดไปเรื่อยเปื่อย มากจริงเชียวเจ้าใจ
แต้วสามารถใช้ประสบการณ์แบบว่า ดึงพวกพี่เข้าไปอยู่ในอารมณ์เพลงได้ทำให้พี่เชื่อได้ว่าแต้วเป็นต่ายได้อะ แหมเองเฮ้ยว่างๆสอนลูกเล่นพี่มั่งสิว่าลูกเก่งจริงๆเลยเว้ยลูกเนี่ย
เราว่านะน้องแตงโมอ่ะไม่ได้ร้องเพลงนาน พอไม่ได้ร้องเพลงนานมันก็เลยแบบห่างไมค์วิธีการจะทำเสียงจะควบคุมเสียงอะไรเงี้ยมันก็เลยสู้แต้วไม่ได้ แต้วหาตังค์เนี่ยเขาเรียกว่ารอบจัด รอบจัดกว่านึกออกปะแต่ทั้งคู่ก็ยังไม่มีใครเสียงเหมือนน้องต่ายของพี่นะจ๊ะบอกไว้เลยแตงโมหนึ่งต้องเพิ่มความหวาน อ่ะเดี๋ยวจะลองให้ฟังในประโยคนี้
ก่อนที่ไก่จะร้องอ่ะขออะไรไก่สักครั้งได้ป่ะ
ทำไม
ขอให้เนื้อถูกสักครั้งหนึ่งเถอะขอให้เนื้อถูกสักครั้งหนึ่งเถอะ
เปิดไว้ละ ต้องหวานแค่เพิ่มความหวาน
ฟัง
หากบ่มีอายคือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่นหวานหวานหวาน
เข็นเข้าห้องฉุกเฉินไปเลยเข็นเข้าห้องฉุกเฉินไปเลย
ว่าขนาดนี้เข็นเข้าห้องดับจิตไปเลยค่ะ
ก็คือจริงๆแหละอันนี้หยอกเล่นแต่จริงๆแตงโมขาดแค่ความหวานแค่นั้นเลย ทุกสิ่งดีหมดแล้วแต่น่าปลื้มใจแทนน้องต่ายอีกแล้วเห็นป่ะวันนี้มีแต่แฟนคลับมาทั้งนั้นเลยนะวันนี้ยอมมาเผยตัวว่าร้องเพลงเป็นเพื่อให้ต่ายฟังดูสิ
นี่จะบอกที่ห้อง ER ป่ะเนี่ย
ไม่ได้บอก
บอกเขาดิบอกเขาเนี่ยเปิดเลยในห้อง ER เนี่ยมีทีวีนี่
ใช่
ใช่ป่ะให้หมอเซอร์ไพรส์เลยเฮ้ยนี่มันเคยป่ะ
หรือไม่ก็เข้าไปห้องดับจิตก็ได้ลูกไปบอกเขาเลย
แต่ห้องดับจิตเปิดตอนในแต้วรอ ได้คือคักตื่นเลย
แต่ชอบทั้งคู่แต่ต้องยอมแต้วว่าแต้วควบคุมการร้องได้ดีกว่านะครับน้องแตงโมแค่แหลมไปนิดเดียว
มาพี่ยมโพแนะนำน้องหน่อยเร็ว
แตงโมเสียงดีครับแต่ว่าเรือเวที แล้วก็พอมาร้องแบบนี้มันเหมือนกับว่าก็ตั้งใจพยายามจะทำให้ดีก็ดูเก่งๆไปหน่อย จริงๆถ้าร้องสม่ำเสมอ บ่อยๆเนี่ยผมว่าเขาก็จะร้องได้ดีฝึกร้องแล้วก็ร้องให้คนไข้ฟังร้องให้เพื่อนพยาบาลหมอฟัง
ช่วงนี้มันคนไข้มันเยอะไงพี่
โรงพยาบาลเขาห้ามร้องเพลง
จริงป่ะ
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งในที่ที่ต้องไม่ใช้เสียงครับเราไม่รู้มีคนไข้คนไหนรบกวนใครไง
ห้องฉุกเฉินด้วย
พี่ก็ไม่รู้
เขาอยู่ห้องฉุกเฉินยิ่งร้องไม่ได้
แต่ว่าถ้าที่รามาตรงโถงก็จะมีคนไปร้องเพลง
อันนั้นล็อบบี้มันอีกเรื่องนึงแต่ว่าในวอร์ดก็ไม่ร้อง
ได้ดิร้องได้ คือถ้าเกิดเป็นที่พักผ่อน
ถ้าอยู่ ER ก็ไม่ใช่เวลาร้องนะครับสำหรับแตงโมก็อยากจะสนับสนุนให้ร้องเพลงไปเรื่อยๆถ้าเป็นใจรักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเสียงดีครับ ส่วนแต้วนี่เขาเป็นนักร้องที่มีประสบการณ์เขาทำให้เพลงนั้นได้อารมณ์ตามแบบเดียวกับ ที่เพลงที่ต่ายร้องถึงเสียงจะไม่เหมือนแต่อารมณ์เหมือน เพลงนี้ร้องดีกว่าเมื่อกี้
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับน้องแตงโมไปพักก่อนทางด้านนู้นครับเชิญนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาละ
มาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับเงาเสียงคนที่4ซึ่งเป็นแชมป์เก่า
แชมป์เก่า
ผ่านอีกรอบเดียวคุณแต้วเป็นแชมป์เลยไปพบเงาเสียงคนที่4ครับ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
จำได้
ใครฮะ
โคตรเก่งเลย
คนนี้ใช่ไหม
ลูกน้ำ
เนี่ย
เก่งมาก
แต้วบอกว่า <laughs> หนูว่าไม่เท่าไหร่
นี่
หนูเจอมาแล้ว
แต้วบอกกับพี่อย่างนี้เหรอ
ไม่เท่าไหร่นี่หมายถึงเขา
หนูอายุเท่าไหร่ครับพี่นี้
29ค่ะ
29แล้ว
ข่าวเท่ากันหมดเลย
แชมป์ต่ายอรทัยนี่อายุ29ล้วน
29หมดเลย
ครับ
แตงโมไม่ใช่แตงโมเด็กกว่า26คนเดียว
26จริงๆแล้วแต้วอ่ะ32แล้วแต่คนอื่นบอก29แต้วเอา29แล้วกัน
คุณลุงน้ำมาทำอาชีพอะไรครับ
เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
แม่ค้าออนไลน์
ขายอะไรคะ
ขายขนมค่ะ
ขนมอะไรขนมอะไรขนมไทย
ขนมคอนเฟกค่ะแล้วก็
คอนเฟลกพี่คะทำคอนเฟลกค่ะ
ไม่ใช่ปั้นคลิปนะ
คอนเฟลกค่ะ
ปั้นคลิปหรือเปล่า
ไม่มีคอนเฟลกค่ะคอนเฟลก
กินกับนมตอนเช้า ขายยังไงเวลาซื้อคนซื้อทำไง
หนูทำเป็นกระปุกค่ะกระปุกละ100 บาท
โอเคนะ
ซื้อที่ไหนครับ
ซื้อยังไงอ่ะน้องบอกช่องทางเลย
เพจ Facebook ค่ะร้านหนุ่มเสียงหวานค่ะ
แต่งงานยัง
ยังค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
มารอบที่แล้วทุกวันนี้หนูยังไม่มีแฟนค่ะยังหา
ทำไมอ่ะทำไมมีคนมาจีบป่ะมีคนมาจีบป่ะ
มีบ้างค่ะแต่ทุกครั้งที่มีคนมาจีบหรือว่าหนูโพสต์โสดใน Facebook เพื่อนจะบอกว่าหนีไป
เพื่อนเขียนว่าหนีไปอย่าไปยุ่งกับมันอย่างเงี้ยเหรอ
เห็นบอกไอ้คนนั้นน่ะเหรอ
ผู้ชายก็เลยไม่มาจีบหนูสักที
เฮ้ยมีใครว่างไหม
เอาอีกแล้วเหรอไอ้คนเดิมเนี่ย
โอ้โห
คราวที่แล้วก็คนนี้ไงพี่
มึงถอด
เดี๋ยวคราวที่แล้วพี่ก็บอกไอ้คนนี้
เฮ้ยนี่มึงจีบเขายัง มึงเอาโทรศัพท์มา add ไลน์น้องครับ
พี่เอาดีๆเมีย
กำลังจะเลิกกับเมียใช่ไหม
เอาไง
มึงจะเลิกกับเมียวันนี้พยักหน้าพยักหน้า
เอาดีๆเอาดีๆ
ดูไว้นะเมียมึงดูไว้นี่ก็ออกทีวีนะออกทีวีนะ
เดี๋ยวนะพี่ถ่ายไว้อยู่นะเห็นนะเมื่อกี้พยักหน้า
ไม่ได้ร้องเพลงมั้งป่ะเนี่ย
ไม่เลยค่ะ
เอาแล้วเว้ยแต้วเขาไม่ได้ร้องเลยเอาเว้ยมีลุ้นเว้ย
เป็นแชมป์นะเขาเป็นแชมป์นะคุณต่ายจำเขาได้ใช่ไหม
จำได้ไหม
แฟนคลับพี่อยู่
จำได้
แฟนคลับอยู่
วันนี้มาป้องกันแชมป์
เอาเพลงอะไรคุณ
สั่งได้สั่งแล้วถ้าเกียรติได้เกียรติไปแล้ว
นึกว่าเกี่ยวกับข้าวโพด สั่งได้สั่งแล้ว
คนละสั่งคนละสั่ง
คนละสั่งกันพี่
อ๋อคนละสั่ง
สั่งข้าวโพด
แม่
อ๋อคนละสั่งคนละสั่งขอตัวอย่าง
ฟังตัวอย่างน้องต่าย
สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกก็อายมาหลอกมาตัว มาเฮ็ดกันคักป่านนี้สั่งได้สั่งแล้ว แต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอายนี่ติเลยสั่งบ่ได้
เขาก็มีสำเนียงของเขาเลยนะเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะ เอาละดูดิวันนี้น้องแต้วจะล้มแชมป์ของเราได้ไหม
ระหว่างขนมจีนน้ำยาซาดิสกับคอนเฟลกคาราเมล
คาราเมล
ดูว่าใครจะเหนือกว่ากัน
กับเพลงนี้ครับสั่งได้สั่งแล้วเชิญครับ
ก็หัวอายทิ้งไป ก็หัวอายอยู่น้ำเขา ก็หัวหักสองเฮา จังใดก็เอาคืนบ่ได้ ก็หวยเคยตัวกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ดจังใด จังสิลืมอายได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้นตัวใจว่าให้ เศร้า หัก ตั้งใจว่าสิสั่งคักๆแต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้ว บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกก็อายมา หลอกมาตัวมาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้ว แต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดีแต่ย้อนหักอายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก ก็อายมา หลอกมาตัวมาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนหักอายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ โอ้โอ้ นะโอ้โอ้ โอ้ยใจ นี่น้อง สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกก็อายมา หลอกมาตัวมาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้ว แต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดีแต่ย้อนหักอายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนหักอายนี่ติ เลยสั่ง บ่ได้
อ่า
ใช้ได้เลย
นี่เอาละ
ตอนนี้เหลือตู้อะไรเนี่ย1กับ3เนาะ
ครับ
จาก AS ฮะเหลือตู้1กับตู้3แต้วตู้1ครับลูกน้ำ
ลูกน้ำตู้3ครับ
ค่ะ
มาดูกันนะครับคุณแต้วเข้ามาในตู้เป็นครั้งที่3แล้วนะครับเป็น A เหมือนเดิม
คือ AS 5G หมายเลข1นะครับ
คุณลูกน้ำแชมป์เก่าของเรานะครับคือ B ครับ
ตู้หมายเลข3ครับอันนี้ใครชนะเป็นแชมป์ครับ A หรือ B A หรือ B ครับ A หรือ B พร้อมครับ ครับ ยกครับ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก ก็อายมาหลอกมาตัวมาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้ว แต่สั่งบ่ได้ บ่แม่นใจบ่มักดีแต่ย้อนหักอายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนหักอายนี่ติ เลยสั่ง บ่ ได้
ใครชนะเป็นแชมป์ครับ A หรือ B A หรือ B ครับ A หรือ B พร้อมครับ ครับ ยกครับ ครับ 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 เด้ น้องน้ำน้องน้ำ น้ำน้องน้ำ โดนจนได้
เขายุติธรรมเขาโดนเขาก็หัวเราะ เขายุติธรรม
เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า กูโดนจนได้ เด้อดู
โดนจนได้
เด้อพี่ต่ายก็ให้เสมอเหมือนเดิมเนาะ
คือจริงๆก็ขอให้กำลังใจทั้งแต้วทั้งลูกน้ำเลยนะคะอันนี้เขาก็ยังคงความเป็นน้ำหนักเสียงที่เข้มข้นของเขาอยู่แล้วแล้วก็คมแต่ว่าพอลูกน้ำมาลูกน้ำมีทั้งความหนัก ความเบาความอารมณ์
เพลง
อยู่ในเพลงแล้วก็
มาหมด
มีความเสียงใสมีพุ่งขึ้นมาให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆค่ะเขามีความแตกต่างกันแล้วก็มีความสมบูรณ์คนละแบบค่ะก็เลยให้กำลังใจทั้งคู่เลยค่ะ
ให้เสมอไป
ให้เสมอ
ให้เสมอไปมาฟังพี่ๆกรรมการของเราฮะ
มันมา3 รอบมันมาไกลแล้วแต่ เสียงแต้วเป็นเอกลักษณ์นะเอาจริง
เอกลักษณ์
จริงๆเป็นทำเพลงของตัวเองได้เลยเพราะว่าเสียงมีเอกลักษณ์มากๆอะค่ะเสียงมันเป็นแต้วอะเพลงนี้ร้องยากใช่ไหม เพราะว่าเราลุ้นแต้วเหมือนกันว่าเหมือนจะปลิ้นแต่หอมก็ชอบอารมณ์แต้วนะแต้วก็สามารถเอาตัวรอดได้ในทุกๆเพลงนะคะแต่มาถึงลูกน้ำลูกน้ำทำได้ดีกับเพลงนี้ มีความใกล้เคียงพี่ต่ายถ้าจะไม่ใกล้เคียงก็คงเป็นความที่เสียงแหลมกว่าแต่ลูกขยี้หรือเรื่องของอารมณ์เพลงลูกน้ำทำได้ดีมากค่ะรอบนี้ก็เลยต้องให้เป็นลูกน้ำเลยค่ะ
นะ
ค่ะ
ถือว่ารักษาแชมป์ไม่ได้ว่างั้นเนอะ
ก็เกลียดเขาเป็นการส่วนตัวด้วย พูดเล่นไม่มี
บ้าเจียว
อันนี้ต้องให้น้ำจริงๆ
ต้องให้เขา
ค่ะ
น้ำเขาดีกว่าว่างั้นเถอะนะพี่เนอะ
ครับคุณแต้วไม่ได้ผิดพลาดอะไรเลยนะครับก็ตามมาตรฐาน นะครับต้องโทษคุณลูกน้ำ
ทำไมอะพี่
ที่เขาเพราะแล้วก็ใกล้เคียงคุณต่ายมากนะครับ
โอ้ดูชม
วันนี้คุณลูกน้ำ
ถือว่ายังรักษามาตรฐานของแชมป์ได้อยู่
ชัดเจนเลยนะครับ
นะว่าไงเจ๊
โอ้โหเป็นการฟาดฟันระหว่างแม่ค้าขนมจีนอันเผ็ดร้อน กับแม่ค้าคอนเฟลกขนมหวาน แต้วอะแต้วยิ่งร้องยิ่งดีพี่มีความรู้สึกอย่างนั้นนะเก่งนะเนี่ยเราอะเขาไม่กลัวว่าบารมีของแชมป์เก่าแต้วนี่ก็เป็นผู้หญิงที่สู้ไม่ถอยจริงๆเลยอะส่วนลูกน้ำในน้ำเสียงลูกน้ำมีครบหมดทุกอย่างเลยวันนี้ลูกน้ำก็ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีอยู่นะ
ใช้ได้อยู่
แต่วันนี้พี่ตักดูแล้วคุ้มอะทั้งแต้วทั้งลูกน้ำเลยอะค่ะชอบมากเลยป่า
โอเค
ก็คือชมแต้วก่อน เห็นด้วยพี่ตั๊กเลยเพลงนี้แต้วร้องดีที่สุดแต่มาพ่ายลูกน้ำเพราะลูกน้ำนี่คือแบบโอ้โห ไม่สามารถค้นได้ เขามีความหวานแล้วก็การวางเสียงเนี่ยในช่องของเขาที่เขา register ตรงเนี้ย
โอ้โห
มันดีมากเพลงนี้นะลูกน้ำนะพี่จะทำการบ้านมาป้า ฟังมะฟังนะป้า
เอาเชิญ
เดี๋ยวเจ๊จะร้องให้ฟัง
เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า
ซักได้ซักแล้วที่ไม่ซัก
สั่ง
อันนี้ประธานประพันธ์ใหม่เอามาแปลง ซักได้ซักแล้วที่ไม่ซักไม่มีผงซักฟอกให้ออกไปซื้อบอกติดเคอร์ฟิว
เดี๋ยว
ติดเคอร์ฟิวก็เลยบ่ได้ซัก จบแล้ว
มึงตั้งใจ
อยากร้องอยากร้องเฉยๆอยากร้อง
กูให้มึงฟังกูร้องเพลงมึงไม่ฟังมึงเอาเวลามาเขียน
ป๋าเหมือนหอมมีอะไรจะพูดมีอะไรเหรอลูก
เอาอีดาวกลับมาก็ได้นะเอาอีดาวกลับมาก็ได้นะ
ดาวบอกว่าเชิญพี่ไก่ เชิญพี่ภูหนู
ครับ แต้วเพลงนี้มีตอนช่วงขึ้นเสียงสูงไม่ถึงเพี้ยนแล้วก็ลมหมด เขาเป็นพวกประเภทสายบูอันนี้มันเป็นเทคนิคสายหวานนะฮะที่จะต้องใช้ลมเพื่อที่จะประคองให้โน้ตมันไปได้สวย ส่วนลูกน้ำเองจริงๆวันนี้ก็ร้องสู้ครั้งที่แล้วไม่ได้
นี่
วันนี้ยังมีแกว่งๆนิดหน่อยเพราะว่าไม่ได้ร้องเลยแต่ว่าโดยมาตรฐานของเขาสูงมากๆก็ชัดเจนเสียงก็คล้ายด้วยร้องก็ดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ชัดเจนไปนะครับ
ขอบคุณน้องแต้วนะจ๊ะ
ถือว่าแต้วเก่งมากผ่านมาได้3ด่านนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้ก่อนเชิญน้องแต้ว
ขอบคุณน้องแต้วค่ะ
วันนี้นะฮะแชมป์เงาเสียงต่ายอรทัยนะครับน้องลูกน้ำครับ
ครับ
ลูกน้ำวรรณิภาแชมป์เงาเสียงต่ายอรทัย
พร้อมกับรางวัลพิเศษเป็นเตาแก๊สลัคกี้เฟลมด้วยครับ
วันนี้นะศิลปินต้นฉบับของเรานะครับคุณต่ายอรทัยครับขอบคุณครับ กรรมการของเรา5ท่านนะครับขอบพระคุณครับวันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรา
เราก็จะลาไปด้วยโชว์พิเศษครับ คุณลูกน้ำแชมป์ของเราไม่ได้ร้องนานแล้วเนาะ กลับมาร้องอีกทีได้ร้องกับต้นฉบับของเราครับคุณต่ายอรทัยนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คงบ่ฮักน้องอย่างจริงใจ สิ่งเว้ากันไว้ถึงบ่มีค่า ทุกอย่างแค่หยอกบึงออกดอกนา ซึ่งเมื่อเจอหน้า ลับตาก็เหมือนลืมกัน ปนเศษคำหวานค้างในความจำ ล่อใจถลำลงตามคำมัน ว่าหยอกสั้นบอกที่ว่าฮักกัน ตัวไปวันวัน หากมันบ่มีแม่นบ่ เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ จนน้ำตาซึม พอใกล้ สิลืมอ้ายกลับหวนมาต่อ เที่ยวมาเว้า หยอก คือโทษผู้บอก ตัวให้คือต่อ จักหน่อยก็ลอย ลาไกล แบบนี้ละเนาะคน บ่จริงจัง ชอบหวานความหวังแล้ววางง่ายๆอ้ายจบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจ ตัวให้คือทอดเฮ็ดหยัง
สัปดาห์หน้าสงครามเงาเสียงแมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม
ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวล
เพลงนี้เนี่ยเมื่อกี้ต้นหอมถึงกับน้ำตาไหล
อีกแล้วอ่ะ
แต่งเพลงมาชีวิตหนู
บอกตรงผมรอรายการนี้มา50 ปีแล้วพี่
เดี๋ยวรายการไม่เจอ10 กว่าปี
ศึกที่สุดแห่งการรอคอย
ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไป ฉันจะอยู่เคียงข้าง
นี่เคยบอกว่ามึงเสียงเหมือนแมวไหม
อ๋อ มี
อ๋อโอ้ยหูตึง
ตกลงมึงหูหรือสติมึงไม่ดีเนี่ย
หมายถึงกูเหรอ
จะรับได้ไหม ถ้าถึงวันนั้น
พี่เขาเป็นศิลปินด้วย
เหรอ
ใช่
ใช่เขาอยู่วงไอแซคของแกมมี่
โด่งดังมาก
เพลงเขาดังมากเสียงเขาเหมือนพี่แมวแล้วเพลงก็แนวเดียวกับพี่แมวเหมือนกันนะ โยทินกลับเลยโยทิน
อันนี้อาจจะเป็นลูกเดี๋ยวอาจจะเรียกพ่อ
ทิกเกอร์เหรอ
ทิกเกอร์หุ่นเหมือนดมทินเนอร์มาเลยนะลูก
ใครจะยืนหนึ่งเป็นแชมป์ห้ามพลาดศุกร์ที่ 8 ตุลาคมนี้ 20:45 น.